10 เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมน The Next ในปี 2004 1. ผู้ออกแบบอุลตร้าแมน The Next คือ คุณฮิโรชิ มารุยาม่า ออกแบบแม่งทุกตัว 2. คำว่า Next มีไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าอุลตร้าแมนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์รุ่นต่อไปของอุลตร้าแมน 3. ความตั้งใจเดิมของเอจิ ซุบุรุยะสำหรับการปรากฏตัวของอุลตร้าแมน The Next จุดสีแดงของอุลตร้าแมนจะเป็นตัวแทนของเนื้อเยื่ออินทรีย์ในขณะที่ชิ้นส่วนสีเงินเป็นโลหะอวกาศ ความคิดนี้ยังระบุไว้ด้วยว่าตัวแทนของลาวาที่แข็งแกร่งคือร่างอันแฟน และการเผาไหม้ลาวาคือร่างจูเนส 4. เมื่ออยู่ในขั้นตอนการผลิตอุลตร้าแมน The Next ถูกผลิตภายใต้ชื่อ Project Yellow Eye แต่ความคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย 5. รูปแบบของร่างอันแฟนได้รับการออกแบบโดยตั้งใจให้ปรากฏร่างแบบไม่สมบูรณ์ หรือการพัฒนาที่ไม่เต็มที่ มันเป็นเพราะการรวมร่างที่ไม่สมบูรณ์ของมากิชุนิจิกับอุลตร้าแมน The Next นั่นเอง 6. โหมดอันแฟนไม่ใช่รูปแบบสำรองหรือรูปแบบเริ่มต้นของอุลตร้าแมนแต่เป็นผลมาจากสถานะที่อ่อนแอของอุลตร้าแมน The Next และหน้ากากของอันแฟนมีพื้นผิวขรุขระเพื่อจำลองชุด Type A ของอุลตร้าแมนและโหมดจูเนสจำลองชุด Type C ของอุลตร้าแมนนั่นเอง 7. ในบรรดาอุลตร้าแมนทั้งหมด The Next นั้นมีความสับสนมากที่สุด ชื่อลำแสงจากข้อมือของเขามักจะถูกเรียกว่าลำแสงสตาร์โตสแต่ที่จริงแล้วเป็นชื่อพลังที่ปล่อยออกมาจากแขนถึงข้อศอกของเขา 8. The Next เป็นอุลตร้าแมนตัวแรกที่ฉากเพิ่มพลังปรากฏขึ้นในระหว่างการสนทนาจิตระหว่างมากิและอุลตร้าแมน The Next 9. อุลตร้าแมน The Next ไม่มีขีดจำกัดทางด้านเวลาในการต่อสู้ แต่เนื่องจากการรวมร่างกับมากิชุนิจิที่ไม่สมบูรณ์ทำให้สามารถใช้พลังอุลตร้าแมนได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มมีอาการเจ็บปวดและเหนื่อยล้า แต่ในการต่อสู้ครั้งที่2ของเขาใช้เวลามากกว่าเดิมมาก และเมื่อทั้งสองรวมร่างกันอย่างสมบูรณ์ ข้อจำกัดทางด้านเวลาก็หายไป 10. ซึ่งแตกต่างจากร่างสถิตของอุลตร้าแมนทั้งหมด มากิชุนิจิอยู่ในการควบคุมของอุลตร้าแมนทั้งสองรูปแบบทั้งตอนที่ร่างไม่สมบูรณ์ไปจนกระทั่งเมื่อทั้งสองรวมร่างกันอย่างเต็มที่ และมากิได้ค้นพบความสามารถทั้งหมดของตัวเองอีกด้วย